ถ้าคุณได้พบคลิปนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคลิปนี้เป็นเรื่องราวความรักของคุณนะคะ วันนี้มาดูกันว่า ความรักที่เรามีให้เขามันจะสำเร็จสมหวังไหมนะคะ ขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงกันบ้าง มันเป็นโอกาสที่ดี มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ มีการพูดคุย ติดต่อ ทักทาย สื่อสารกัน มันมีความถูกอกถูกใจ มันเหมือนเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวนะคะ รู้สึกเหมือนสามารถที่จะคิดวางแผนอนาคตข้างหน้าไปร่วมกันได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกผูกพัน ทำให้โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนนะคะ พยายามที่จะพูดคุย พยายามที่จะเข้าใจ พยายามที่จะเรียนรู้กันและกัน บางคนอาจจะเป็นความรักที่มีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนอาจจะเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของหน้าที่การงาน เป็นคู่คิดมิตรคู่ใจนะคะ งั้นขอดูหน่อยตอนนี้คุณคิดรู้สึกยังไงกับเขานะคะ คุณรู้สึกว่าบางทีมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ บางครั้ง <coughs> ขอโทษค่ะ บางครั้งเขาก็ดูนิ่งๆ ดูเงียบๆ ดูเหมือนคุณคิดอะไรอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อคุณถามหรือว่าเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อคุณไม่เร่งด่วนตัดสินใจคุณก็จะได้พบคำตอบที่มันกระจ่างขึ้นที่มันชัดเจนขึ้น เหมือนเป็นคนที่ถามก็บอกไม่ถามก็ไม่บอกนะ บางครั้งมันเป็นความรู้สึกว่าเขาทำงานหนักเกินไป หรือไม่ก็เราพยายามทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มาเป็นเวลานานแล้วอะค่ะ แล้วมันก็ยังเกาะเกี่ยวกันแน่นอยู่แบบนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้มันยังจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันยังไม่ถูกใจ มันยังไม่ดีพอนะ แต่ก็ยังรู้สึกว่า ยัง อยากจะอยู่กับคนคนนี้อยู่อะค่ะ ยังไม่ปล่อยไปไหนนะ ทีนี้มาดูกันว่าแล้วตัวเขาเองอะค่ะ เขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณนะคะได้เคยหันหลังจากเขาไปแล้ว แล้วเขารู้สึกว่า เขาจะไม่ยอมให้คุณจากไปไหนอะค่ะ บางครั้งเขารู้สึกว่า คุณใช้จิตวิทยาในการที่ <coughs> เรียกว่าห่างเหินจากเขาอะ เพื่อเป็นแรงดึงดูด บางครั้งเหมือนมีอะไรเก็บอยู่ในใจแล้วไม่พูดแล้วก็หนีหายไปเลย บางคนเป็นความรักที่มีระยะทางนะคะ มันเหมือนกับคุณและเขาว่าเคยแยกทางกันแล้วจริงๆ แบบว่าห่างหายกันไปแล้ว บางคนเจอปัญหาของรักสามเศร้าเราสามคนหรือไม่ก็เป็นเรื่องปัญหาคาราคาซังที่มันเจ็บปวดรวดร้าวใจอยู่อะนะคะ แต่เขาอะมีความรักดีๆให้คุณอยู่เสมอนะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างรักครอบครัวค่ะ ไม่อยากที่จะทำร้ายน้ำใจใครทีนี้มาดูกันว่าเขาคิดจะทำยังไงต่อไปกับคุณ เขาพยายามจะคิดใคร่ครวญใช้เวลานะคะ บางคนมีเรื่องของรักต่างวัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆ เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้มันชัดเจนให้มันถูกต้องนะคะ และตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันอาจจะใช้ การสื่อสารใช้สื่อออนไลน์ในการติดต่อในการพูดคุยกันนะคะ มันเกิดขึ้นมาแบบอยู่ดีๆมันก็พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดเลยอะค่ะ มันเหมือนกับพยายามที่จะเติมใจให้กันหรือว่ามีเวลาที่จะพูดคุยด้วยกันมากขึ้นทีนี้มาดูกันว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปและมันจะสำเร็จไหม ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันเหมือนกับมันต้องผ่านการจบการความเจ็บปวดการเลิกราหรือการโยกย้ายถิ่นฐานมาก่อนหรือไม่ก็คือเขาต้องจัดการลงมือทำอะไรบางอย่างหรือว่าไปจัดการปัญหาส่วนตัวของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพื่อที่จะได้มาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะจริงๆเจอเดทเราไม่ได้น่ากลัวนะคือเขาต้องไปจบอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องค้างคาหรือว่าไปทำงานไปจบงานของเขาไปจัดการภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาเพื่อที่จะได้มาเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณนะคะตอนนี้เขาค่อนข้างเครียดมากๆเลยนะเขาอยากจะทำให้มันดีอ่ะเขาก็เหมือนบางครั้งทำเหมือนไม่ได้สนใจไม่ได้ทำอะไรดูทำเหมือนนิ่งๆอะค่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาคิดหาทางอยู่แต่ไม่รู้จะทำยังไงค่อยๆคิดค่อยๆทำอะค่ะปัญหาบางอย่างอะมันหนักมากเลยอะค่ะทีนี้ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณในเมื่อ เขาอยากจะทำให้มันดีคืออยากให้คุณเข้าใจและให้โอกาสเขาค่ะ อยากให้คุณนะคะอย่าเพิ่งตัดเขานะขอให้รอดูเขาไปก่อนทีนี้มันจะสมหวังไหม อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเพราะว่ามีระยะทางแต่สุดท้ายอ่ะเขาก็เป็นคนที่มั่นคงอยู่กับคุณนะคะและจะสมหวังแน่นอนค่ะโอ้เอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ